คำถามข้อนี้ก็มีระบบที่ประกอบไปด้วยลูกปืนมวลแปดกรัมอยู่ทางซ้ายมือ ก็ถูกยิงมาแล้วก็วิ่งตรงไปที่ท่อนไม้สองกิโลกรัมซึ่งกำลังวางอยู่บนขอบโต๊ะ ที่มีพื้นลื่นก็คือไม่มีแรงเสียดทานอยู่บนความสูง ศูนย์จุดแปด เมตร เมื่อลูกปืนไปกระทบกับท่อนไม้แล้วก็ฝังในท่อนไม้ ต่อมาท่อนไม้ก็จะเคลื่อนที่หล่นลงมาจากโต๊ะนี้แล้วก็เคลื่อนที่จนกระทั่งไปตกถึงพื้น ห่างจากโต๊ะไปสองเมตร จงหาอัตราเร็วของลูกปืน กำหนดว่าเอา g เป็นสิบเมตร per sec กำลังสอง จากคำถามข้อนี้ก็มีภาพประกอบมาตามนี้เลย มีแปดกิโลกรัมกำลังวิ่งมาแล้วก็ไปกระทบกับท่อนไม้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่มันมีการชนกันระหว่างลูกปืนแล้วก็ท่อนไม้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้อนุรักษ์โมเมนตัมมาทำแน่นอนในเรื่องของการชนก็เลยเริ่มต้นจากอนุรักษ์โมเมนตัมได้ว่าโมเมนตัม ก่อนชน เท่ากับโมเมนตัมหลังชน ในข้อนี้ก่อนชนก็มีเพียงแค่แปดกรัมตัวเดียวที่กำลังเคลื่อนที่ ตัวโมเมนตัมเราก็สูตรว่า P เท่ากับ m คูณกับ v อยู่แล้วเอามวลคูณด้วยความเร็วเพราะฉะนั้นคำว่าก่อนชนก็เลยเป็นแค่แปดกรัมแปดกรัมนี่ ยังไม่ใช่กิโลกรัมก็ต้องหารพันด้วยนี่คือ m คูณกับความเร็วซึ่งขอตั้งชื่อตัวนี้ละกันตั้งชื่อเพิ่ม ตั้งชื่อว่าตัว u ละกัน ซึ่งกำลังหาว่า u ที่ว่าตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็เลยเป็นตัวนี้คูณกับ u เท่ากับโมเมนตัมหลังชนตอนหลังชนเนี่ยคำถาม อธิบายมาว่าลูกปืนเนี่ยฝังเข้าไปในเนื้อไม้ตรงนี้อ่านให้ดีเพราะว่าบางข้อก็จะเป็นทะลุเนื้อไม้ไปอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ฝังในท่อนเนื้อไม้เลยก็แสดงว่ามันจะอยู่เป็นชิ้นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ m ก็จะกลายเป็น m รวมไปแล้วก็คือสองกิโลกรัมบวกกับแปดกรัมก็คือแปดส่วน หนึ่งพัน นี่เองอันนี้เป็น m รวมคูณกับความเร็วค่าหนึ่งตั้งชื่อว่าตัว v แล้วกัน ก็จะมีความเร็วออกมาตัวนึงตรงนี้ตั้งชื่อว่า v เป็นความเร็วหลังจากที่ ลูกกระสุนเข้าไปข้างในแล้ว หลังจากนั้นพอฝังเสร็จแล้วเนี่ยก็หล่นจากโต๊ะจังหวะที่เคลื่อนที่ในอากาศเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็จะเคลื่อนที่มา เป็นลักษณะนี้ก็มาหล่นตรงนี้ ห่างจากพื้นโต๊ะไปสองเมตร คำถามคือถามว่าตัวความเร็วของลูกปืนเนี่ยตัว u เนี่ยมีค่าเป็นเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็ ต้องใช้เรื่องโปรเจกไทล์ด้วยอันนี้ขอคิดตรงนี้ก่อนอันนี้กลายเป็นเอาพันคูณตลอดก็จะเป็น แปด ยู เท่ากับ สองพันแปด วี เพราะฉะนั้นก็เขียนใหม่ได้ว่าแสดงว่า v ก็คือแปดหารด้วย สองพันแปด ก็คือหนึ่งส่วน สองห้าหนึ่ง u อ่ะเก็บไว้ก่อนความสัมพันธ์ระหว่าง u กับ v ตัวนี้ อันต่อมาเป็นช่วงที่เคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์แล้วโปรเจกไทล์ก็เป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร็วทั้งสองแกนทั้งแกน x และแกน y ในเวลาเดียวกัน ก็ลองไปดูข้อมูลทำแกน y ก่อน ตามแกน y สิ่งที่เรามีก็คือว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย วัตถุมันเคลื่อนที่ไปทางนี้ซึ่งเป็นแกน x ไม่ใช่แกน y แสดงว่าถ้าเกิดถามว่าตอนเริ่มต้นความเร็วแกน y เป็นเท่าไหร่ ก็ตอบว่าศูนย์ ก็เลยพอจะเขียนได้แล้วว่า ถ้าเป็นแกน y สิ่งที่เรามีก็คือความเร็วตามแกน y มีค่าเป็นศูนย์เพราะว่าไม่ได้เคลื่อนที่ตามแกน y เลยตอนเริ่มต้น มีความเร่งด้วย ความเร่งนี่มาจากโลกแน่ๆ โลกเป็นคนดึงลงมาแน่นอนไม่มีใครมาดึงให้ ก็มีทิศลงด้วย เราให้ลงเป็นบวกแล้วกัน เพราะว่าดูเหมือนจะเคลื่อนที่ลงก็ให้ลงนี่แหละเป็นบวก ซึ่ง gravity ของเราแรงดึงดูดนี่ก็มีทิศลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่า a ก็เป็นบวกธรรมดา บวก g เลย แล้วก็ระยะทาง อันนี้จุดแปดเมตรที่เป็นระยะทางที่วัดลงจากจุดเริ่มต้น ก็มีค่าเป็นบวกด้วย ศูนย์จุดแปด เมตร เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ควรจะหาคือควรจะหาเวลาแน่ๆ เพราะว่าใน projectile เนี่ยเรารู้แหละว่าเคลื่อนที่ทั้งแกน x แกน y แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันก็คือเรื่องเวลา ก็เลยควรจะหาเวลาจากตรงนี้แหละ ไปใช้กับอีกแกนหนึ่งด้วย สมการที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นสมการนี้ ut หนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง ก็เลยเป็น ศูนย์จุดแปด เท่ากับ อันนี้เป็นศูนย์ไปแล้ว หนึ่งส่วนสอง ใช้ g เป็นสิบ t กำลังสอง โอเค ก็ หนึ่งจุดหก หารสิบ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็ถอดเลขออกมาง่ายๆเลย t ก็เลยเป็น ศูนย์จุดสี่ วินาที นี่คือเวลาที่เคลื่อนที่ในแกน y แต่ว่าในแกน x ก็จะใช้ค่านี้เช่นกัน เป็นเวลาเดียวกันอยู่แล้ว เพราะมันเกิดพร้อมกัน ในแกน x เนี่ย สิ่งที่เรารู้ก็อย่างเช่นว่าความเร็วตามแกน x อันนี้มีแน่ๆก็คือตัวแปรชื่อ v นั่นแหละ v ของช่วงเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งส่วนสองห้าหนึ่ง u ตัวนี้ แล้วก็ความเร่ง ถ้าเป็นแกน x นี่เป็นแกนแนวนอน เพราะฉะนั้นโลกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยแล้ว ความเร่งก็จะเป็นศูนย์นั่นเอง ถ้าความเร่งเป็นศูนย์ก็สมการน่าจะเหลือสมการเดียวละ เพราะว่าค่า a เป็นศูนย์ก็จะกลายเป็น sx เท่ากับ u ตามแกน x คูณกับเวลาแค่นั้น ซึ่งก็ s ตามแกน x อันนี้โจทย์ให้มาแล้วว่าเป็น สอง เมตร ก็เลยแทนค่ามาเป็น สอง เมตร เท่ากับความเร็วตามแกน x ก็คือ หนึ่งส่วนสองห้าหนึ่ง คูณกับ u แล้วตามด้วยเวลาก็คือ สอง เมตรเหมือนกัน อ๋อ ไม่ใช่ เวลาเป็น ศูนย์จุดสี่ ย้ายข้างหา u มา ก็เป็น สองห้าหนึ่ง คูณกับ สอง หารด้วย ศูนย์จุดสี่ ก็ตัดเลขมาก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เมตร per sec เป็นคำตอบ